ตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบสาม ยาทิพย์ทั้งสามเม็ดในมือของเขา มันเทียบเท่ากับความแข็งแกร่ง สามสิบ เท่า และทำให้เขาเตรียมพร้อมสำหรับการก้าวข้ามทันสวรรค์แล้ว ไปกัน หลินเทียนได้พูดออกมา พร้อมทั้งหันหลังและเดินไปจากสถานที่แห่งนี้ มันเป็นเพราะว่าทันสวรรค์ของเขาร้ายกาจมากๆ ดังนั้นจึงต้องหาสถานที่ที่เหมาะสมเอาไว้ ไม่งั้นแล้วล่ะก็มันจะกลายเป็นหายนะทำให้ผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายต้องพลอยรับผลกรรมไปด้วย ไปทางตะวันตกของสวรรค์ชั้นนี้ ที่นั่นมีสถานที่โล่งกว้างอยู่ จระเข้เบญจธาตุได้พูดออกมา เป็นเพราะว่ามันรู้ทุกซอกทุกมุมของสวรรค์ชั้นนี้เป็นอย่างดี จึงได้เป็นคนนำทางออกไป ไม่นานเวลาสิบกว่าชั่วโมงก็ได้ผ่านไป ณ ตอนนี้ได้ปรากฏเทือกเขามากมาย ซึ่งรายล้อมพื้นที่โดยรอบเอาไว้ โดยมีพงหญ้าน้อยๆอยู่เต็มพื้นดิน ซึ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่มีวี่แววของผู้คนเลยแม้แต่น้อย เมื่อเห็นเช่นนั้นแล้ว หลินเทียนก็ได้พยักหน้าเล็กน้อย เพราะว่ามันเหมาะกับการก้าวข้ามทันสวรรค์มากๆ เอาเจ้าหนูและก็แม่นางน้อยคนนี้ออกไปห่างจากนี่ก็แล้วกัน เขาได้หันไปพูดกับจระเข้เบญจธาตุก่อนจะเหาะออกไปยังใจกลางสถานที่แห่งนี้ สู้ๆเขาล่ะท่านลุง หญิงสาวได้ส่งเสียงออกมา เยตงก็ได้แต่ส่งเสียงสะท้อนออกมาว่า สู้ๆท่านอาจารย์ จระเข้เบญจธาตุได้โอบร่างของพวกเขาเอาไว้ด้วยพลังเทวะของตน ก่อนจะเหาะทิ้งระยะห่างออกไปไกล และมันเป็นตอนนี้เองที่หลินเทียนมาถึงใจกลางของสถานที่แห่งนี้อย่างแท้จริง เขาได้หันมาออกไปทางจระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆ ซึ่งเมื่อพวกเขาทิ้งระยะห่างออกไปไกลมากแล้ว เขาก็ได้แต่ถอนหายใจออกมา หลังจากนั้นดวงตาของเขาก็ได้เปล่งประกายออกมา พร้อมทั้งหมุนวนเก็บวิชาดวงใจสุริยันของเขาจนถึงขีดสุด เพื่อทำการตัดผ่านไปยังเขตแดนปลุกพลังให้ได้ ร่างกายของเขาได้อาบไปด้วยประกายแสงสีทองอลามที่ส่องแสงเจิดจรัสออกมา ขณะที่กลิ่นอายที่ทรงพลังได้พวยพุ่งออกมาอย่างต่อเนื่อง และพริบตานี้เองที่มีคลื่นพลังอันหนักหน่วงได้ระเบิดออกมาจากร่างกายของเขา ซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายของเขาได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ขณะที่ระดับพลังของเขาได้ตัดผ่านไปยังเขตแดนปลุกพลังในที่สุด บุ้ม ม่านสายฟ้าได้ฉีกออกมาพร้อมๆกับทะเลสายฟ้าที่ก่อตัวขึ้นอย่างฉับพลัน พลางปกคลุมไปทั่วโลกใบนี้ พลางแสดงให้เห็นถึงกลุ่มเมฆสีดำทมิฬ เมื่อมองออกไปแล้วก็จะเห็นได้ว่าเหนือศีรษะของหลินเทียนมีพายุสายฟ้าสีแดงฉานที่อัดแน่นไปด้วยพลังอำนาจอันน่าสะพรึงกลัว แม่เจ้าโวยนี่มันจระเข้เบญจธาตุที่อยู่ห่างออกไปก็ได้แต่หัวใจสั่นไหว หลายกาจมากๆ เย่ตงน้อยก็ถึงกับหดคอกลับมา บุ่ม ม่านสายฟ้าได้สั่นไหวอย่างรุนแรง พร้อมๆกับเสียงกลองที่ดังสนั่นไหว ขณะที่กลิ่นอายทำลายล้างได้แผ่ออกไปรอบทิศทาง หลินเทียนที่กำลังยืนอยู่ก็รู้สึกได้เหมือนกับว่ากำลังถูกจับจ้องด้วยสายตาที่เย็นระเยือก โดยที่มีพลังทำลายล้างทั้งหมดพุ่งเป้ามาที่เขา ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นพลังทำลายที่ไร้กาจยิ่งกว่าทันสวรรค์ในเขตแดนเจ้าแห่งเต๋ามากนัก นี่จึงทำให้ร่างกายของเขาผ่านรู้สึกขนหัวลุกไปในทันที แต่ก็ไม่ได้มีสีหน้าเปลี่ยนไปมากนัก พลางโบกมือขวาหยิบเอายาทิพย์เทพอมตะออกมา ณ ตอนนี้เขาอยู่ภายใต้แรงกดดันของคลื่นสายฟ้าอันทรงพลัง ที่ทำให้กระดูกทั่วร่างของเขาพลันส่งเสียงออกมา ถึงช่วงที่ม่านสายฟ้าได้ก่อตัวขึ้นจนถึงจุดหนึ่ง เขาจึงได้กลืนเม็ดยาที่อยู่ในมือลงไป นี่จึงทำให้ร่างกายของเขาพลันสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ขณะที่กลิ่นไออันทรงพลังได้ระเบิดออกมา บุ้ม ประกายแสงสีทองอันเข้มข้นได้ถูกส่งออกมาโดยรอบ ให้ความรู้สึกที่หนาแน่นถึงขีดสุด ทำให้พื้นที่โดยรอบถึงกับสั่นไหวไม่หยุดหย่อน นี่จึงทำให้จระเข้เบญจธาตุที่อยู่ห่างออกไป ก็ได้แต่ผงะไป พลางพูดขึ้นมาว่า นี่มันคือพรสวรรค์ของตัวยานี่งั้นหรือ เจ้าหนูนี่มัน มันได้แต่มองออกไปทางหลินเทียน ด้วยสีหน้าที่ตกตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะมันเป็นกลิ่นอายที่ไม่สามารถหยั่งถึงได้ เสมือนว่าเขตแดนกึ่งปรินิพพานก็ยังสามารถถูกสังหารลงได้อย่างง่ายๆ บุ้ม คลื่นพลังอันหนักหน่วงของหลินเทียนยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก ณ ตอนนี้เขายังคงยืนอยู่กับที่ ด้วยสีหน้าท่าทางที่ให้ความรู้สึกเหมือนหนังเทพสงคราม ที่สามารถบดขยี้ได้ทุกสรรพสิ่ง เขากำหมัดของตนเอาไว้เล็กน้อย เพื่อสัมผัสถึงพลังที่อยู่ในร่างกายของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นพลังจิตสัมผัสหรือร่างกาย มันก็ต่างพัฒนาขึ้นหลายเท่าตัว และทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่า ไม่มีอะไรที่เขาไม่สามารถทำไม่ได้ นี่แหละสรรพคุณของยาทิพย์ที่เพิ่มความแข็งแกร่งนับสิบเท่า เขาได้หันมองกลับขึ้นไปอย่างเกี่ยวขึ้นสายฟ้าที่อยู่เหนือศีรษะของตัวเอง ด้วยสายตาที่ส่องประกายออกมา พลางส่งเสียงออกมาว่า มาสิ มาได้เลย บุ้ม ม่านสายฟ้าได้สั่นไหวอย่างรุนแรง ขณะที่กลิ่นอายทำลายล้างได้พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เสมือนกับว่ามันสัมผัสได้ถึงการยั่วยุของหลินเทียน จึงทำให้ทันสายฟ้าระลอกแรกได้ฟาดผ่านลงมาอย่างไม่ปราณี พริบตานี้เองคลื่นสายฟ้าได้เข้าประชิดร่างของหลินเทียน พร้อมทั้งกระแทกเข้าใส่เขาอย่างจัง บุ้ม คลื่นสายฟ้าได้บดขยี้ทุกสิ่งโดยรอบ จนแหลกสลายหายไปอย่างฉับพลัน จระเข้เบญจธาตุที่อยู่ห่างออกไปก็ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปโดยทันที เพราะมันเองก็ไม่คิดเลยว่ามันจะฟาดผ่านลงมาตรงๆแบบนี้ แต่เมื่อมองออกไปแล้ว สีหน้าของมันก็ได้จะเปลี่ยนไปอีกครั้ง เพราะยังเห็นว่าหลินเทียนยังคงยืนอยู่กับที่ ด้วยร่างกายที่อาบไปด้วยประกายแสงสีทอง แต่กลับไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลยแม้แต่น้อย นี่จึงทำให้ดวงตาของมันถึงกับเบิกกว้างขึ้นมา พร้อมกับส่งเสียงออกมาว่า เจ้าหนูนี่มันไม่ได้หลบเลยด้วยซ้ำ แต่กลับไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลยแม้แต่น้อย มันได้แต่จ้องมองออกไป พร้อมกับพูดต่อว่า นี่พลังสิบเท่านี้มันแข็งแกร่งขนาดไหนกัน มันเป็นทันสายฟ้าที่ไร้กาจมากๆ ถึงขั้นสามารถฟาดผ่าเข้าใส่ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนปลุกพลังระดับที่สี่ให้กลายเป็นตอตะกัวได้อย่างง่ายๆ แต่ว่าหลินเทียนกลับใช้ร่างกายเปล่าๆรับมันเอาไว้ โดยที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยแม้แต่น้อย ท่านลุง ท่านสุดยอดไปเลย หญิงสาวในชุดสีขาวได้ส่งเสียงออกมา เย่ตงที่อยู่ข้างๆ ก็ได้ส่งเสียงสะท้อนออกมาแบบเดียวกัน ท่านอาจารย์ ท่านสุดยอดไปเลยขอรับ หลินเทียนที่อยู่ห่างออกไป ก็ได้หันมองขึ้นไปบนฟากฟ้า โดยที่เขาไม่ได้ขยับเลยแม้แต่น้อย เพราะว่าท่านสวรรค์ก่อนหน้านี้ มันไม่ทำให้เขารู้สึกคันเลยแม้แต่น้อย จึงได้ทำให้ดวงตาของเขาเปล่งประกายออกมา ด้วยฤทธิ์จากยาทิพย์นี้ มันทำให้เขาไม่รู้สึกถึงอันตรายจากท่านสายฟ้าเลยแม้แต่น้อย มาอีก มาอีกสิ เขาได้ส่งเสียงออกไป บุ่ม แทบจะทันทีทันใด หลังจากที่เขาส่งเสียงออกมานั้นคลื่นสายฟ้าอันทรงพลังก็ได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นมังกรสายฟ้าหลายตัวที่ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยที่อัดแน่นไปด้วยพลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัว และมันเป็นตอนนี้เองที่มังกรสายฟ้าทั้งหลายได้ส่งเสียงคำรามออกมา ก่อนที่มันจะกระโจนเข้าใส่ทางหลินเทียน คลื่นพลังอันหนักหน่วงได้กวาดออกไปโดยรอบ ขณะที่พื้นดินและฝุ่นได้ฟุ้งกระจายออกไปทั่ว พริบตานี้เองที่พื้นที่โดยรอบได้แต่สั่นไหวอย่างรุนแรง เสมือนว่ากำลังเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นที่นี่ หลินเทียนยังคงยืนอยู่กับที่ ด้วยสีหน้าที่ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย เขาได้หันมองไปทางสายฟ้าที่อยู่ด้านบน พร้อมทั้งเหวี่ยงหมัดออกไปอย่างง่ายดาย บุ้ม คลื่นลำแสงสีทองอันทรงพลังได้พุ่งไปปะทะกับมังกรสายฟ้าที่อยู่ด้านบน นี่จึงทำให้เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวถูกส่งออกมา ขณะที่คลื่นสายฟ้าทั้งหลายได้แหลกสลายหายไป ให้ตายเถอะ พลังสิบเท่าของเจ้าหนูนี่ มันสามารถทำลายคลื่นสายฟ้านั้นได้อย่างง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะ จระเข้เบญจธาตุที่อยู่ห่างออกไปก็ได้แต่แข็งค้างไปเช่นเดียวกัน ม่านสายฟ้าบนฟากฟ้าได้สั่นไหวอย่างรุนแรง พร้อมๆกับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวอีกครั้ง บุ้มบุ้มบุ้ม เสียงดังสนั่นเหมือนกับเสียงกลองรบได้ถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่คลื่นพายุได้ก่อตัวขึ้นมากกว่าเก่า พร้อมทั้งส่งม่านสายฟ้าที่ทรงพลังลงมา จระเข้เบญจธาตุที่อยู่ห่างออกไปก็อดสูดลมหายใจเข้าลึกไม่ได้ เพราะว่าทะเลสายฟ้าที่มันส่งออกมานั้น ต่อให้เป็นเขตแดนปลุกพลังระดับที่หกก็ยังต้องแหลกสลาย พร้อมทั้งร่างกายและดวงวิญญาณ หลินเทียนได้อยู่ใจกลางยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมา โดยที่เขาไม่มีความหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย การเคลื่อนไหวของเขาราบเรียบ พร้อมทั้งเหวี่ยงหมัดอันทรงพลังออกไป บุ้มบุ้มบุ้ม หมัดได้บดขยี้คลื่นสายฟ้าจนแหลกสลายหายไปจนหมด เขาได้หันมองขึ้นไปพลางพูดขึ้นมาอีกครั้งว่า มาอีกสิ ด้วยความสามารถของพลังเพิ่มขึ้นสิบเท่า ทำให้เขาไม่เห็นทันสวรรค์นี้อยู่ในสายตาด้วยซ้ำ อย่างน้อยๆตอนนี้ มันก็ยังไม่ทำให้เขารู้สึกกดดันอะไร บุ้ม คลื่นสายฟ้าอันทรงพลังได้ส่งเสียงคำรามออกมาอีกครั้ง เสมือนว่าท่านสวรรค์มันรู้สึกไม่พอใจกับการยั่วยุของหลินเทียนเป็นอย่างมาก ดังนั้นทันสายฟ้าในรอบที่สี่และรอบที่ห้าจึงได้ฟาดผ่าลงมาพร้อมๆกัน โดยที่ทำให้มิติโดยรอบถึงกับแหลกสลายไม่เหลือชิ้นดี หลินเทียนยังคงยืนอยู่ณใจกลาง และยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมาเช่นเคย มันเป็นเพราะว่าท่านสายฟ้าทั้งสองระลอกนี้ไม่ได้สร้างแรงกดดันให้เขาเลยแม้แต่น้อย และด้วยระดับพลังสิบเท่าของเขา จึงทำให้ความแข็งแกร่งของเขาไร้เทียมทาน จากนั้นก็ได้เกิดภาพร่างทวยเทพ จากทักษะเทพนิรันดร์ของตระกูลไป พร้อมทั้งเหวี่ยงฝ่ามือออกไปอย่างรุนแรง